นี่คือบรรยากาศทางเข้านะครับ ไร่คุณลำยอง ทุ่งทานตะวันครับ สถานที่จอดรถก็ กว้างขวางครับ พอได้ครับพอได้มาได้ครับ มีบริการรถ เอ ที วี ให้บริการด้วย นี่ครับนี่คือโซนด้านนอกครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปด้านใน ว่ามีอะไรโอ้ของขายก็มีเยอะแยะเลยนะครับ ของขายของฝาก นี่นะครับ เยอะแยะเลย ของกินก็มีครับด้านในเยอะแยะเลย นี่ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกัน นี่คือด้านนอกนะครับที่ยังไม่ได้เข้า ค่าเข้าวันนี้ อ๋อนี่เลยครับ ค่าเข้ารับชม ท่านละยี่สิบบาท จะจ่ายค่าเข้าก่อน จ่ายค่าเข้าด้านไหนครับ ครับผม นี่นะครับ นี่แหละครับค่าเข้ารับชมนะครับ ก็คือ ชักจะเริ่มเหี่ยวแล้วนะครับตอนนี้ ไม่ ไม่ไม่รับแสงพระอาทิตย์แล้ว นี่เลยครับ ไร่คุณลำยอง ทุ่งทานตะวันดอกทานตะวัน นี่เลยครับ
มองเจ๊นู้นไม่ใช่มองลิง
เอาไปให้มันมองดิเออสวยอยู่เอา
ไม่เอา
เอาพี่แนนไปถ่ายไหม
มันเริ่มมันเริ่มร่วง ใบมันเริ่มเหี่ยวแล้ว
โอ้โห
ดอกดอกมันเริ่ม กลีบมันเริ่มร่วง
นี่เลยครับ
ดีนะมีร่ม
นี่เลยครับ บรรยากาศโดยทั่วไป สถานที่ถ่ายรูปเยอะแยะเลยครับเซลฟี่ นี่ครับ นี่ขนาด เกือบจะเก้าโมงแล้วนะครับ แดดก็โอ้โห ร้อนน่าดู สถานที่กว้างขวางรู้สึกจะข้อมูลที่ผมดูมาน่าจะประมาณเจ็ดสิบกว่าไร่นะครับ นี่ ก็นั่งรถไถชมวิวกันก็มีครับ นี่เลยครับ ใส่นักท่องเที่ยวมากันแต่เช้าเลยผมเพิ่งจะมาถึง โอ้โหกว้างแต่ก็รู้สึกจะร้อนแล้วนะครับ นี่นะครับ ขึ้นไปถ่ายโอ้ด้านบน น่าจะสวยงาม นี่ ดอก ก็คือน่าจะใกล้จะหมดฤดูกาลเขาแล้วล่ะครับ ชักจะไม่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 รับแสงแดดแล้ว แต่ก็ยังสวยงามอยู่นะครับ นี่ครับ กว้างขวางมากเลย ไม่รับแสงแล้ว ครับเดี๋ยวเราจะให้ชมเป็นช็อตๆไปก่อนนะครับตอนนี้ ประมาณนี้ก่อน แดดก็ร้อนแล้วครับ
เนี่ยตรงเนี้ยสวย
นี่เลยครับ เข้ามาอีกโซนหนึ่งนะครับนี่ มุมนี้ก็กำลังก็โอเคครับสวยดีเหมือนกัน นี่แหละครับ มุมสูงให้เลย ไปนี่แหละครับสวยที่สุดแล้วครับช่วงนี้ ประมาณนี้ครับ ดอกทานตะวัน ลพบุรีครับไม่บานแล้วครับตอนนี้แต่ก็ก็ยังสวยอยู่เหมือนเดิมก็พอได้ครับพอได้ พอได้ครับ ไปพยายามเก็บ ทุกมุมแล้วครับไปฝากทุกท่าน ที่เข้ามารับชมช่อง พจน์นะพาเที่ยวนะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจ ครับไม่มีโอกาสได้ขึ้นเลยครับนักท่องเที่ยวรอคิวกัน เยอะแยะเลยก็ ไม่เป็นไรครับ ก็พยายามเก็บมุมสูงๆ ไปฝากทุกท่านเลยนะครับ เอาให้เต็มที่ อาจจะสั่นๆนิดๆมือใหม่ครับ นี่แหละครับ ทางเดินมีหลายช่อง มีรถไถพาขึ้นด้วย แต่ไม่ได้ขึ้นหรอกครับ ต้องรอ นี่ครับ
เดี๋ยวมัน
เนื้อที่กว้างขวาง เดินไม่หมดแล้วครับ ร้อน อากาศเริ่มร้อนแล้วนี่ก็สายแล้ว เริ่มร้อน นี่ครับ มุมสูงสุดเลย เอาสูงสุดๆไปฝากทุกท่านเลยครับเนี่ย อ่า นี่เลยครับ เนื้อที่เจ็ดสิบห้าไร่เดินทั้งวันก็ไม่หมดหรอกครับ แรงจะหมดก่อน คนเดินชมนี่สงสัยยังเดินชมไม่หมด ไปไม่ครบทุกที่ นี่แหละครับ แต่ก็ยังสวยอยู่เหมือนเดิมแหละครับ นี่เลยครับ
นี่คือเหตุผลที่พี่หัวแตก ใช่เห็นไหมฉันรู้แล้วฉันเห็นไหมเป็นไง
ครับ ครับผม ประมาณนี้นะครับ
ได้
นี่เลยครับ ขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่ติดตามรับชม
ถ่ายให้ฉันบ้างดิ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจกันนะครับ มุมนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งครับ ด้านบนครับ เก็บภาพมุมสูง สวยๆครับ ส่วนตรงนู้นครับ นู่น แลนด์มาร์คครับ ให้นักท่องเที่ยวได้ขึ้นไปถ่าย แต่ก็โอ้โหวันนี้รู้สึกนักท่องเที่ยวจะเยอะเหลือเกิน คงจะไม่ได้ขึ้นไปถ่ายให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ อากาศก็เริ่มร้อนแล้ว จะเก็บมุมกว้างๆไว้ฝากทุกท่านนะครับ นี่แดดเต็มเต็มร้อนเลยครับ ก็ถือว่ากว้างขวางครับ แต่ดอกมันเริ่มจะไม่บานแล้วครับ ไม่รับแสงแล้ว พอร้อนมุมนู้นครับ นักท่องเที่ยวขึ้นไปถ่ายรูปกัน รอคิวครับ คิวเยอะแยะเลย นัดมายันสามโมงแล้ว สามโมงเช้านะครับ ไม่ใช่สามโมงเย็น ก็ยังคิวยังไม่ว่างเลยครับ นี่เลยครับ ก็คงจะได้เก็บแต่ช็อตมุมสูงๆไปฝากทุกท่านนะครับ ก็ยังถือว่าก็ยังสวยอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่แกไม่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 เงยหน้ารับแสงแล้ว เพราะแดดร้อน
เอากล้องออกมา
นี่ครับ สูง
เออใช่ต้องการ
ถ้าถ่ายประมาณนี้
สูงๆไปฝาก พื้นที่กว้างครับ เดินไม่ทั่วแล้วครับวันนี้ ร้อนเหลือเกิน จะได้แต่ประมาณนี้แหละครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ